โอเคครับทุกคนก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เข้ามาอยู่ช่อง อาเวฟ Racing อีกแล้วนะครับทุกคนนี่ก็คือไม่มีอะไรมากนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปแม่งโคตรนานเลยนะครับทุกคน ก็คือวันนี้มีพี่บอกว่าอยากทำสีล้อ Pcx นะครับ ก็คือล้อของคันนี้เลยมาดูนะครับ อันนี้ก็ยังเป็นขอใส่รองเท้าแป๊บนึง อันนี้ก็เป็น Pcx เดิมๆนะครับ แต่เขาบอกว่าอยากทำสีล้อให้มันแจ่มๆนะครับ นี่เราก็ทำการถอดล้อออกมาแล้วนะครับทุกคนก็ห่างหายไปนานก็จะพูดติดๆขัดๆนิดนึงนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะทำการล้างแล้วก็พ่นให้ดูนะครับ อันนี้เราจะทำการพ่นเองเลยนะครับ สีที่ใช้ก็จะเป็นสีซามูไรมาดู นี่นะครับ สีที่เราใช้นะครับ จะเป็นสีซามูไรนะครับ คือพี่เขาบอกว่าอยากได้สีแดงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ รหัสก็มันดูยังไงวะ ดูสีซามูไรไม่เป็นก็ประมาณนี้นะครับ ลองดูนะนี่นะครับ จะเป็นสีแดงประมาณนี้นะครับรองพื้นก็ใช้ ซามูไรเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะสวยแค่ไหนอันนี้ก็คือบอกก่อนเลยนะว่าผมทำครั้งแรกนะครับ ทุกคนเดี๋ยวมารอดูเลย นี่ก็เป็นเคลือบเงานะครับ เป็นแลกเกอร์ประมาณนี้นะครับ เป็นซามูไรเหมือนกันครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปล้างแล้วขัดนะครับ ขัดก็เราทำการใช้ กระดาษทรายเบอร์ 1000นะครับ มา ก็ทำการลูบแลกเกอร์ที่เขาเคลือบมากับล้ออันเดิมออกก่อนนะครับ บอกก่อนเลยว่าเราต้องขัดดีๆนะครับ อันนี้ก็คือเราจะไม่ถอดยางนะทุกคนมาดูใกล้ๆนี่เราจะทำการกดยางแล้วก็หาอะไรมาเสียบนะครับ เวลาพ่นจะได้ไม่โดนยางนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราก็จะทำการล้างๆไปก่อนนะครับ ล้างแล้วขัดดีๆเลยนะทุกคน บอกเลยว่าอันนี้ทำครั้งแรกนะครับ ในความคิดผมก็คือแบบคงสวยแน่นอนมั้งนะทุกคนนะ เดี๋ยวพามาดูวิธีการขัดเลยดีกว่านะว่าขัดยังไงบ้างนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการขัดเลยนะครับ กระดาษทรายที่ใช้ก็เป็นเบอร์ 1000นะครับผมทุกคน ลูบๆให้แลกเกอร์เก่ามันออกให้หมดนะครับ บอกเลยว่าต้องขัดดีๆนะครับ เพราะว่าสีเราซื้อมาแพงนะครับ เราจะมาเน้นขัดหลายรอบไม่ได้นะครับ ทุกคน นั่นแหละประมาณนั้น นี่ครับขั้นแรกเรา ต้องล้างให้สะอาดก่อนนะครับ ค่อยจะลูบขัดได้นะครับนี่ก็ขัดไปเลยนะครับ นี่ ลูบออกไปให้ทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ขัดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าแบบสีมันจะด้านนะครับ ทุกคนนะ สีด้านก็เป็นอันที่ใช้ได้นะครับ เราก็ทำการขัดไปเรื่อยๆนะ ขัดไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับทุกคนไม่ต้องใจร้อนนะครับใจเย็นๆนะครับ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้พ่นหรือเปล่านะครับเพราะว่า แดดไม่มีเลยไม่มีสักแอะเลยนะครับ ถ้าพ่นไม่ได้ก็ต้องรอพรุ่งนี้ทุกคนเพราะว่าอยากให้สีมันออกมาสวยที่สุดนะครับ ก็ประมาณนี้ ให้มันเข้าได้ทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ เราต้องทำดีๆนะครับทุกคน ก็ลูบไปเรื่อยๆเลยตรงไหนที่พอเข้าได้ก็ยัดเข้าเลยนะครับ ตรงไหนที่เข้าไม่ได้ก็ต้องเข้าเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าสีมันค่อยจะสวยนะครับ ครับก็ทำการลูบๆไปเลยไม่ต้องกลัวอะไรมากมายกระดาษทรายก็อย่าไปกลัวเปลืองนะครับ หมดก็ซื้อใหม่แค่นั้นนะครับเพราะว่าทำครั้งหนึ่งมันต้องทำดีๆนะครับ ประมาณนี้เห็นไหม ก็ลูบไปเลยนะครับ เห็นไหมสีก็จะเริ่มด้านๆออกแล้วนะครับเพราะว่าเราได้ทำการขัดแลกเกอร์ออกแล้วเห็นไหม สีมันจะด้านๆเลยทุกคนเห็นหรือเปล่าไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะเพราะว่าคนตอนนี้คนจับกล้องให้ไม่มีนะครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวมารอดูตอนขัดเสร็จเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมกลัวแบบว่าคลิปมันจะยาวเกินแล้วก็ไม่รู้ว่าวันนี้มันจะได้พ่นหรือเปล่านะครับทุกคนเพราะว่าแดดไม่มีเลยถ้าวันนี้ไม่ได้พ่นก็ต้องพ่นพรุ่งนี้นะครับเราต้องหาวันแดดดีๆพ่นแน่นอนนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทำการขัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่ผิวเนื้องานก็จะประมาณนี้นะครับหยาบๆเลยนะครับ จะออกด้านๆหน่อยนะครับทุกคนขัดให้ได้ด้านแบบนี้นะครับ นี่เวลาพ่นค่อยจะติดนะครับอันนี้คือล้อหน้านะครับ นี่เดี๋ยวปล่อยให้แห้งก่อนนะครับแต่ว่าวันนี้คงน่าจะไม่ได้พ่นนะครับทุกคนเพราะว่าแดดไม่มีเลย ดูบรรยากาศดีมันไม่น่าพ่นเลยนะครับเพราะว่าพ่นออกไปก็จะไม่สวยเหมือนเดิมแล้วก็ส่งงานไม่ได้นะครับ นะคงต้องรอดูพรุ่งนี้นะครับอาจจะมีแดดนะครับ นี่ก็ขัดให้ได้ประมาณนี้เลยทุกคนไม่รู้ว่าเราจะได้พ่นวันไหนนะครับทุกคนเดี๋ยวต้องไปรอชมดูเพราะว่าถ้าส่งงานวันนี้ มันจะแบบว่างานมันจะเป็นเหมือนงานรีบเกินไปทุกคนเพราะว่าเขามาทำก็เขาก็จ่ายตังค์มาแล้วนะครับเขาก็คงอยากได้สวยเหมือนกันนะครับเราคิดซะว่าเป็นของเราแล้วกันครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปรอดูพรุ่งนี้ดีกว่านะอากาศน่าจะดีกว่านี้นะครับแดดน่าจะแรงกว่านี้โอเคไว้รอชมกัน โอเคครับตอนนี้ก็ผ่านมาอีกวันเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ก็ปรากฏว่าเหมือนเดิมครับแถมวันนี้ฝนรินด้วยนะครับ โอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ยทุกคนแต่ว่าเราก็ได้ทำการเสียบกระดาษลังเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เสียบเวลาพ่นมันจะได้ไม่โดนยางนะครับ นี่ แล้วเราก็พอเราเสียบเราก็กดขอบเข้าไปนะครับ แต่ว่าตอนเสียบผมไม่ได้ถ่ายให้ดูทุกคน เพราะว่ามันไม่มีคนถ่ายให้แล้วก็มันเสียบยากมากเลยนะครับ เพราะว่ายางไอเรเดียนตัวเนี้ยขอบมันกดยากมากเลยนะครับ ทุกคน ก็จะได้ประมาณนี้นะ นี่ เดี๋ยวรอแดดก่อน โอ้โหมันจะได้พ่นไหมเนี่ยทุกคนดูดิ ดูบรรยากาศดิ เดี๋ยวต้องรอดูนะครับ นี่พวกนี้เราก็ยัดปิดนะครับ รูไหนที่ไม่ต้องการให้โดน เช่นหัวจุกนะครับ หัวจุกก็เอาหาอะไรมาปิดไว้นี่ประมาณนี้ รูน็อตอะไรประมาณนี้นะครับ ทำดีๆหน่อยนะครับ แล้วก็เวลาพ่นก็อย่าไปเน้นแบบว่าทางหน้ายางมากนะครับ มันจะเดี๋ยวมันจะโดนนั่นแหละ เผื่อจุดไหนที่เราปิดไม่สนิทนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ เดี๋ยวรอแดด ก่อนนะครับทุกคนไม่รู้ว่ามันจะให้เราพ่นหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวรอดู โอเคครับ เมื่อแดดไม่มีเราก็ทำการพ่นมันซะนะครับผม เพราะว่าลูกค้าก็ต้องการรีบใช้รถเหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นสีรองพื้นครับ นี่รองพื้นของซามูไรเลย นี่เห็นไหมประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไม่มีคนถือกล้องให้เหมือนเดิม เราก็ต้องตั้งไว้นะครับ แล้วก็ทำคนเดียวด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แล้วลมมาแรงจัดเลยทุกคน ต้องทำมือไกวไปไกวมานะครับ ประมาณนี้แหละ รอบแรกก็บางๆก่อนนะครับ รองพื้น นี่ครั้งแรกก็สวยแล้วเป็นไงทุกคน ดูดิ นี่นะครับ สีซามูไรก็แจ่มๆแบบนี้เลย สวยนะเนี่ย เอาเรื่องว่ะ นี่นะครับ โอเค ประมาณนี้ เอาบางๆไปก่อนนะครับ นี่ รอบแรกก็สวยแล้ว เป็นไง เดี๋ยวไปดูอีกล้อหนึ่งนะครับ ลมมา รอให้ลมนิ่งๆก่อนนะครับค่อยพ่นนะครับ ใจร้อนไม่ได้นะ ประมาณนี้นะครับรอบแรกเอาบางๆไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนแห้งว่ามันจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ลองพื้นอีกสักรอบนึงนะครับแล้วค่อยลงสีจริงกันนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวไปดูกัน นี่ครับทุกคนก็ลงพื้นรอบ2เป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับนี่งานก็ประมาณนี้เลยนะครับ สวยๆเนียนๆเลยนะครับ นี่ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะมาลงสีจริงกันเลยนะครับก็เป็นสีแดงเหมือนเดิม นี่ครับเป็นสีแดงประมาณนี้ครับ เดี๋ยวรอบแรกก็ลงไปบางๆนะครับหาที่ตั้งกล้องแป๊บ รอบแรกขอบางๆพอนะครับ โอเคเอาประมาณนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูล้อนี้กันเลย โอเคเดี๋ยวเรามาดูอีกล้อกันนะครับ ประมาณนี้นะครับบางๆพอ โอเคเอาไว้บางๆประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรารอมันแห้งแล้วก็มาลงซ้ำอีกสักรอบ2รอบนะครับเดี๋ยวมารอดูครับ นี่ครับทุกคนตอนนี้เราก็ลงสีจริงรอบ2ไปแล้วนะครับแต่ว่าก็ลืมถ่ายเหมือนเดิมนะครับนี่งานก็จะประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ยังไม่ลงเคลือบเงาเลย นี่สวยจัดนะครับ อีกล้อ นี่เห็นไหมเดี๋ยวรอสีแห้งตัวสัก 30-40 นาทีก่อนนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้แดดกำลังมาพอดีเลย นี่เป็นไงสวยนะเอาเรื่อง เดี๋ยวรอดูตอนเคลือบเงาอีกทีนึงนะครับแต่ไม่รู้ว่าผมจะได้ถ่ายหรือเปล่านะครับทุกคน นี่ประมาณนี้เดี๋ยวมาดูอีกทีนึงนะครับไป
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ผ่านมาอีกวันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาให้ดูเพราะว่าล้อตอนนี้มันเสร็จแล้วนะครับซึ่งเรารีบพ่นมากเลยนะครับทุกคนก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูเลยนะครับเพราะว่าเจ้าของรถก็รีบใช้รถอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยววันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะพามาให้ดูกันว่าสีที่เราทำเนี่ยในงบ700นะครับมันจะสวยแค่ไหนนะครับสำหรับสีซามูไรนะไปเดี๋ยวพาไปดูกันอันนี้ก็คือเราตื่นมาถ่ายคลิปตั้งแต่6 โมงเลยนะทุกคนโอ้โหไอ้สัสเฮ้ยแม่งอย่างเช้าเลยดูดิแดดยังไม่ออกเลยนะครับนี่เดี๋ยวพามาดูกัน นี่เป็นไง จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ เสียงรถก็จะเยอะๆหน่อยเพราะว่าถ่ายข้างถนนนะครับนี่เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆนี่ครับสีงบ700ก็จะได้ประมาณนี้เลย นี่นะครับ โอ้โหเป็นไงอันนี้ก็คือทำครั้งแรกเลยนะทุกคนนี่ให้ดูใกล้ๆเลย จะได้ประมาณนี้เลยมาดูล้อหลังกันหน่อย ดูไงวะ นี่ ได้ประมาณนี้เลยนะครับ ยางแจม บอกเลยนะครับแล้วก็พี่เขาได้ทำการไปปาดเบาะมาทรงกลางนะครับ เดี๋ยวเหลือโหลดหน้านะครับคันนี้เปลี่ยนโช้คหลังด้วยเป็นไง แจ่มไหมทุกคนว่า เย้เอาเรื่องว่ะ เรามาดูฝั่งนี้กันหน่อยนะครับ นี่เป็นไง สีได้ประมาณนี้เลยนะครับ เลี่ยมๆนะครับ นี่ใครสนใจอยากทำก็สามารถ ติดต่อผมมาได้นะครับ Facebook อาเวฟ เหมือนเดิมนะครับ นี่เป็นไง ล้อก็จะแจ่มๆประมาณนี้เลยสนใจอยากทำทักมาคุยรายละเอียดแล้วก็ราคาได้เลยนะครับ นี่จะได้ประมาณนี้เลยอันนี้ทำครั้งแรกแหละนะครับ โอเคก็จะได้มีประมาณนี้นะครับทุกคนจัดว่าแจ่มเลยทำครั้งแรกนะครับโอเคก็ถือว่าสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับสีล้อเราไม่รู้ว่าลูกค้ายังไม่มารับรถว่าจะถูกใจหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไว้ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าก็เลยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเราจะรีบไปทำภารกิจแล้วก็จะไปวิไลกันแล้วนะครับทุกคนนี่ก็รีบมาตื่นทำคลิปแต่เช้าเลยเป็นไงสีแจ่มโพดว่ะโอเคใครสนใจก็สามารถทักมาได้นะครับเดี๋ยวผมจัดให้แบบแจ่มๆเลยทุกคนนะครับโอเคยังไงคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปวันนี้ลาไปก่อนครับ